Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ มาดูเบื้องหลังการเวิร์กช็อปก่อนจะเป็นซีรีส์สุดจิ้นของเหล่าซุปตาร์
เวิร์กช็อปเขาสอนอะไรยังไงบ้าง
ก็คือต้องมีการแบบมองตาการสัมผัสอะไรที่มัน
คืออารมณ์ต้องสื่อถึงกัน
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเชาๆกับปิงปองลองเล่นให้ดู
เชานี่
ปองกี้
โทษนะ มองเขาใกล้
ๆเป็นไง
มีเห่าอยู่ข้างในปะวะ
และมาฟังเรื่องราวสุดฮาของยายป๋อมแป๋มที่เข้ากับคนได้ง่าย จนกลายเป็นปัญหา
คุณเคยต่อยกับคนบ้าที่ชื่อพีนัทถูกไหม
ใช่ไหม
ดิฉันแค่เดินเดินไปแล้วเขาตะโกนอะไรไม่รู้เนี่ยก็เลยทำใจดีสู้เสือด้วยการยิ้มให้เขาอย่างเงี้ย เขาบอกว่าถ้าเจออย่างเงี้ยให้เราพลิกไปทางนิ้วโป้งเราก็บิดตัวอย่างเงี้ย
พีนัทนิ้วโป้งหัก
นิ้วเขาหลุดจริง ส่วนตัวของเราตกกระไดลงมา
อาทิตย์ที่ 15 ธันวาคมนี้ 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus